สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ วัดถ่ำสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตอนนี้มีบรรยากาศความสวยงามมากมายนะครับ ข้างหลังเราก็มีภูผาอันสวยงามสำหรับท่านใดที่เดินทางมาจังหวัดหนองบัวลำภูก็สามารถเดินทางมาที่อำเภอสุวรรณคูหาได้นะครับ มี พระศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีวิวธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะครับ
เดินเดิน มีปลาด้วยนะ
ปลาสวยงามครับผม
อันนี้เลอะแล้วแต่ ไม่กูกลัวตาย
ข้างในเราก็มี จุดเซลฟี่นะครับ ซึ่งความสวยงามอยู่ตรงนี้เลยทีเดียวสำหรับใครที่เดินทางมาท่องเที่ยว ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ไหว้พระก่อนเนาะแล้วเราก็มาเที่ยวชมภูผาที่สวยงาม นี่เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดเนี่ยก็สามารถมาชมกันได้นี่นะครับ วัดถ่ำสุวรรณคูหานะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มีบรรยากาศที่สวยงามมาก สำหรับใครที่มากราบไหว้พระศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มาเซลฟี่ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้มีภูผาที่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะครับมีบรรยากาศข้างหลังสวยมาก